ทำปลาร้าวิธีทางลัดนะคะ คือมันเวลามันจำกัดนะคะ หรือเราจะใช้เกลือดิบหรือเกลือต้มก็ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาทิพรสนะคะ เราจะต้องล้างปลาหลังจากที่ใช้น้ำสะอาดนะคะ ก็ซาวไม่ให้ปลามันคาวนะคะ ต้องเป็น ทิพรสหรือน้ำปลาอย่างดีนะคะ ก็ทำแล้วแต่ว่าไม่ได้บักปลานะคะ แล้วก็ใช้เป็น โหนะคะ ต้องดูเหงือกด้วยนะคะว่าปลาเป็นหรือปลาตายนะคะ ต้องดูที่เหงือกปลาด้วยเพราะว่าถ้าปลาตายในนั้นมันจะมีโคลนนะคะ ถ้าปลาตายในนั้นมันจะมีโคลน เราจะต้องสังเกตที่เหงือกปลานะคะ แล้วถ้าเราอยากให้ปลาเนื้อแดงนะคะ เราก็ต้องฝานสับปะรดใส่นะคะ จะใช้เกลือดิบมาคั่ว หรือเป็นข้าวเปลือกนำมาคั่วก็ได้นะคะ หรือจะซื้อรำอ่อนก็ได้นะคะ รำอ่อนนำมาคั่วหอมๆนะคะ แต่ดิฉันไม่ค่อยมีเวลานะคะ เราจะใช้วิธีทางลัดก่อนที่จะเติมของที่บางอย่างที่เป็นสูตรนะคะ อันนี้เราจะใส่เต็มกระปุกไม่ได้นะคะ เพราะว่า เวลาที่น้ำปลามันออกมาเนี่ยนะคะ น้ำในตัวปลาเวลาที่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะออกมาเยอะมากนะคะ ทำให้ กระปุกจะมีความดันนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาที่เราล้างปลามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือปลาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปลาเรียบร้อยกับประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องเผื่อน้ำของปลาที่มันจะออกมาด้วยนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำสะอาดล้าง ทีนี้เราจะมาอันนี้คือวิธีลัดนะคะ เป็นสูตรลัดนะคะ เราจะใช้น้ำปลาร้าอย่างดีที่มีราคาค่อนข้างมีราคานะคะ แล้วเราต้องเคยชิมมาว่ามันอร่อยไหมนะคะ นี่นะคะ คือเราจะไม่ให้ปลาสดมันเน่านะคะ เทไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยทิพรสนะคะ จากนั้น เวลาที่เราว่างเนี่ยนะคะ เราก็มาคั่ว เราจะคั่วเป็นข้าวเปลือกก็ได้นะคะ คั่วเป็นข้าวเปลือกก็ได้ แล้วก็ เป็นรำอ่อนคั่วหรือเกลือดิบเราก็เติมลงตามความชอบนะคะ อันนี้ก็คือมันไม่ค่อยมีเวลานะคะ จากนั้นถ้ามือเราสะอาดนะคะ เราจะดูว่ามันจะลอยหรือว่ามันจะตันนะคะ ต้องระวังแมลงวันด้วยนะคะ ต้องบิดให้ สนิทนะคะ น้ำปลายังไม่ท่วมนะคะ พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเขย่าเอานะคะ พอดีตอนแรกว่าจะทำกระปุกนี้เป็นปลารวมนะคะ แต่ว่ามันกระปุกมันเล็กนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบทำปลาด้วยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ บิดให้แน่นๆนะคะ บิดให้แน่นๆ แล้วก็ ค่อยกลับเอานะคะ แล้วก็นำกระปุกไปชะล้างด้านนอกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากกินปลารวมเวลาที่ปลาเป็นแล้วเราค่อยเทคลุกผสมก็ได้นะคะ เพราะว่ากระปุกมันน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาร้าปลาสลิดนะคะ อันนี้แบบเร่งด่วนนะคะ ถ้าว่าไม่เร่งด่วนก็คือคุณต้องซื้อเกลือดิบนะคะ เกลือด่างทับทิมนั่นเองนะคะ แล้วก็นำมาคั่วข้าวเปลือกหรือรำอ่อนนะคะ ซึ่งเป็น วัตถุดิบมีผงชูรส มีน้ำปลาทิพรสนะคะ แล้วก็น้ำต้มเกลือไว้เติมด้วยนะคะ จะได้มีน้ำใส่ส้มตำเวลาที่มันอร่อยแล้ว หรือว่าสับปะรด หรือบางสูตรดิฉันยังไม่บอกก็แล้วกันนะคะ